I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens.
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel พี่ทำอะไรลงไปทาเครุถึงน้องโอ หลังซ้อมเสร็จถอดเสื้อแล้วเจอแบบนี้ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ กลายเป็นเรื่องฮือฮาทีเดียวที่ประเทศญี่ปุ่นกับภาพแผ่นหลังของทาเครุ เซกาวะ ยอดมวยชาวญี่ปุ่นเจ้าของแชมป์ เค วัน World จี พี สาม รุ่น ที่เดินทางมาเก็บตัวซ้อมที่ซูเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ประเทศไทยในตอนนี้ โดยเมื่อสัปดาห์ก่อนนักชกแดนประดิษฐ์วัย สามสิบสอง ปีได้มีโอกาสฝึกซ้อมกับราชันฆ่าไม่ตาย น้องโอฮัมม่ามวยไทย โค้ชมวยไทยดีกรีแชมป์หลายเวที ก่อนขึ้นสังเวียนลงนวมกันแบบดุเดือด
良さでもいいけど。そうそう、その後絶対行った方がいい。あ、聞いた。腹聞いたじゃん。腹聞いたよ。あ、おい。終わりを残し出してる。ナイス。
ซึ่งภายหลังการฝึกซ้อมทาเครุได้โพสต์ภาพแผ่นหลังของเจ้าตัวในทวิตเตอร์ โดยมันมีรอยฟกช้ำจากการโดนเตะ พร้อมแคปชั่นผลจากการถูกน้องโอเตะมีรอยจากนิ้วเท้าของเขาบนหลังของฉันด้วย งานนี้มีแฟนๆเข้าไปชมภาพมากกว่า หนึ่งล้านครั้ง รวมทั้งกลายเป็นที่พูดถึงของแฟนๆมากมายเช่น น่าทึ่งมากๆ จะเห็นได้ว่ามันมีพลังมหาศาล มวยไทยน่ากลัว เห็นเป็นรอยนิ้วเลย มันต้องเจ็บมากแน่ๆ ดูแลตัวเองด้วย และขนาดใส่เครื่องป้องกันยังแรงขนาดนี้ สำหรับทาเครุ เซกาวะเพิ่งจะเซ็นสัญญาเข้าสังกัดวันแชมเปี้ยนชิพไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา และถูกยกให้เป็นตัวเต็งที่จะขึ้นสังเวียนพบกับ The Iron Man รถถังจิตเมืองนนท์แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวท